สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเพิ่งได้รับพัสดุที่ส่งมาเพื่อจะแกะกล่องรีวิวครับก็คือเจ้าต้นบอนกระดาษด่างครับซึ่งก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่นะครับเป็นไซส์ตะมุตะมิราคาก็คือถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ครับก็คือเนี่ยฮะเจ้าของสินค้าคือเจ้านี้ครับ ซึ่งเจ้าของสินค้าเจ้านี้ครับผมได้สั่งเจ้าบอนกระดาษด่างมาครับก็คือตอนแรกอยากได้ต้นหนึ่งแต่ไม่ทันเขาครับก็เลยให้เขาเลือกเอาต้นที่คิดว่าดีที่สุดส่งมาให้ผมแกะกล่องรีวิวครับคือถ้าเกิดเราได้สีเขียวมาหรือไม่ดีมามันก็จะสะท้อนกลับถึงเจ้าของเองครับว่าของคุณเป็นไงแต่เขาก็เลือกเอามาก็คือตามรูปนะครับ ไซส์ที่สั่งมาก็ไม่แน่ใจครับว่าเป็นไซส์ไหนแต่คือราคามันตะมุตะมิหน่อยครับก็คือไม่แรงเกินไปเอาประเภทว่าผมพอรับได้แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนอาจจะพอรับได้ครับซึ่งมาพิจารณาในการแพ็คนะครับก็ใส่ตะกร้ามานะครับ มีการยึด cable tie อยู่1จุด2จุด3จุดครับแล้วก็จะมีการ ยึด cable tie ข้างบนนี้ครับ แล้วก็มีการซีลมีในส่วนของพลาสติกนะครับ เป็นเทปกาวนะครับแปะไว้นะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อครับเห็นไหมครับก็จะมี เบอร์โทรติดต่อแล้วก็จะมีในส่วนของข้อมูลที่บ่งบอกครับว่าในนี้คือต้นไม้ครับพยายามให้เจ้าหน้าที่ขนส่งครับโยนหรือเอาอะไรมาทับครับเนี่ยฮะก็เดี๋ยวยังไงผมจะลองแกะดูนะครับ ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องเริ่มตัด cable tie ออกก่อนครับ ซึ่งไซส์ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็เลยจะต้องมาลุ้นด้วยกันครับ แล้ว ต้นจะสวยเท่าที่ผมเลือกหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่ครับก็มีการร้อยข้างบนนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะค่อยตัดออกทีละอย่างครับ จากนั้นครับก็สเปรย์พ่นใหม่อีกรอบนะครับ ผมได้พ่นมาแล้วครับรอบหนึ่งก็ตอนนี้พ่นอีกรอบนะครับ จากนั้นครับก็ทำการกรีดข้างบนนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วครับผมได้สั่งบอนกระดาษแบบไข่มาลูกละพันนะครับตอนนี้ครับก็ยังไม่เกิดการแตกในส่วนของใบเลยนะครับ ก็ยังคงเป็นไข่สภาพเดิมครับ ก็เลยมารีวิวสินค้าที่เป็นประเภทต้นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับหลังจากที่ สั่งไข่มานะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวลองแกะดูนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าระหว่างไข่ ลูกละ 1,000 กับต้นละ 2,000 กว่าบาทจะเป็นยังไงครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตัดในส่วนของที่ยึดเลยนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีในส่วนของ เขาเรียกอะไรเหมือนใยแก้วหรือใยไหมนะครับเพื่อการกระแทกนะครับ ซึ่งเปิดมาครับใบรู้สึกว่า มีใบนี้ที่เป็นใบออกสีเหลืองๆครับก็มีสภาพรู้สึกว่ามันจะเหี่ยวนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองดูในส่วนจุดอื่นครับ ซึ่งผมก็ให้เขาเลือกครับว่าส่งเอาต้นที่สวยมานะครับเพราะเนื่องจากว่าผมมาแกะกล่องรีวิวถ้าเกิดคุณส่งของมาไม่ดีมันก็จะสะท้อนไปถึงสินค้าของคุณนะครับ เขาก็เลยเลือกต้นมาให้ผมนะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้ขู่นะครับผมพูดจริง ที่ผมบอกให้เจ้าของสินค้าเลือกมาให้ผมเองเพราะเนื่องจากว่าผมก็อยากจะดูเหมือนกันครับว่าคุณอยากโปรโมทสินค้าคุณซึ่งการโปรโมทเนี่ยคือไม่ใช่โปรโมทฟรีนะครับเสียตังค์ครับก็คือผมเสียตังค์ครับในการสั่งสินค้ามานะครับ ผมก็ไม่ได้แล้วเจ้าของนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณส่งของดีมาคุณก็ได้เปรียบครับคุณก็ถือว่าเป็นการรีวิวสินค้าคุณแล้วก็เป็นเครดิตของสินค้าคุณนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมครับผมแค่ทำแค่คอนเทนต์นะครับส่วนต้นไม้มันได้มาอย่างไงผมก็แค่เป็นผลประโยชน์หรือพูดง่ายๆว่าเป็นผลพลอยได้แค่นั้นเองครับ นี่ครับแต่ยึดหลายจุดมากครับ ต้องค่อยๆตัดครับ นี่ครับ เห็นครับก็คือต้นที่ เขาจัดมาให้ผมครับ เอาจริงๆนะครับ ก็ถือว่า สวยนะครับ แค่มันมีใบนี้ครับที่มันออก สภาพเหมือนกับว่า เขาน่าจะเหี่ยวครับใบเขาน่าจะเป็นเผือกครับ แล้วมันก็เลยเหลืองเหมือนเป็นใบแรกครับ อันนี้เป็นใบสองครับและอันนี้เป็นหลอดนะครับ ซึ่ง ก็เท่าที่ดูก็ถือว่าสวยนะครับ เพราะผมให้เจ้าของเขาเป็นคนเลือกมาให้ผมเองนะครับจากตอนแรกผมจะเอาอีกต้นหนึ่งแล้วเผอิญว่า เขาก็แนะนำต้นอื่นมาซึ่งผมก็เลยบอกเอางี้ละกันให้คุณเป็นคนพิจารณาเลือกมาให้ผมเองแล้วกันครับเพราะเนื่องจากว่าผมสั่งมาเพื่อแกะกล่องรีวิวนะครับถ้าเกิดของคุณมีคุณภาพของคุณสวยมันก็เป็นโปรไฟล์ของคุณเองครับ ผมเพียงแค่คนทำคอนเทนต์แค่นั้นเองครับ นี่ครับก็ต้องค่อยแกะครับ ซึ่งก็เป็นการแพ็คที่ได้มาตรฐานอยู่นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีการใช้กระดาษชู่ หุ้มมาไว้ทีครับ เนี่ยนะครับเปิดออกมานะครับบอนกระดาษด่างครับ ใบขาวฮาร์ปครับเดี๋ยวมาลุ้นใบหลอดนะครับว่ามันจะด่างแบบไหนครับ เดี๋ยวยังไงผมขอล้างมือกันครับ เดี๋ยวเรามาสรุปการแกะกล่องสินค้าที่ผมสั่งมานะครับก็คือเจ้าบอนกระดาษด่างครับเรามาเริ่มสรุปในส่วนของการแพ็คนะครับซึ่งเป็นการแพ็คตะกร้านะครับนี่ฮะก็มีการใส่กระดาษใส่ในส่วนของ กล่องนะครับอยู่ข้างในแล้วก็รัดแล้วก็เซฟหลายๆอย่างครับรวมถึงมีฝาปิดเป็นกระดาษทีครับแล้วก็มีการยึด cable tie อย่างที่ผมแนะนำตอนแรกครับที่บอกว่า มีทั้งหมด4จุด ข้างบนแล้วก็3จุดข้างล่างแล้วก็จะมีอีก3จุดข้างหลัง แล้วก็มีอีก3จุดข้างล่างครับผมให้การแพ็คพัสดุของเจ้านี้ครับเต็ม10ผ่านครับ เรามาสรุปในเรื่องของสินค้าที่เราสั่งมานะครับก็คือเจ้าบอนกระดาษด่างครับก็ในเรื่องของใบนี้ครับเป็นใบแรกครับมันมีการเหี่ยวน่าจะใบจะเผือกครับใบที่2มีการ ติดในส่วนเขียวมาในส่วนนี้ครับใบที่3ครับเท่าที่ดูครับเป็นใบหลอดนะครับ ก็จะมีในส่วนของโคนครับในส่วนข้างล่างครับเป็นสีขาวข้างบนสีเขียวครับก็ถือว่าถ้าเกิดกางออกมา น่าจะสวยครับเดี๋ยวยังไงผมจะอัพคลิปให้ดูทีครับซึ่งผมสรุปได้กว่าครับว่าบอนกระดาษของเจ้านี้ที่ผมสั่งมาเป็นสินค้าที่ตรงปกครับไม่จกตาครับ ผ่านครับ สำหรับเพื่อนๆครับใครที่มีสินค้าหรือมีผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามครับที่สนใจอยากให้ผมแกะกล่องรีวิวเพื่อจะเป็นโปรไฟล์หรือจะเป็นเครดิตของคุณก็สามารถส่งให้ผมได้ที่นี่ฮะ ที่เพจครับ ก็คือส่งมาเป็นรูปนะครับรวมถึงข้อมูลของสินค้าที่ส่งมาและข้อมูลการติดต่อคุณไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเพจ Facebook เพราะเวลาที่ผมจะดูข้อมูลนะครับผมก็จะเข้าไปดูครับว่าสินค้าคุณเป็นอะไรบ้างแล้วผมก็จะเลือกครับว่าอันไหนควรจะมาออกอากาศก่อนอันไหนจะควรออกอากาศที่หลังผมก็จะติดต่อกลับไปส่วนพ่อค้าแม่ค้าครับรวมถึงเจ้าของสินค้าครับใครที่อยากทำเซอร์ไพรส์ผมในการแกะกล่องครับไม่ยากครับเพียงส่งพัสดุมาเซอร์ไพรส์ได้ครับที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องคุณครับแต่ผมก็จะไม่รู้ว่าสินค้าที่คุณส่งมาเป็นอะไรแต่ข้อสำคัญครับในการจะทำเซอร์ไพรส์กรุณานะครับ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อหรือเพจในส่วนของ Facebook ก็ได้ครับเพื่อเวลาที่ผมแกะกล่องคุณมาเซอร์ไพรส์ผมแล้วเดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์กว่าคือผมแกะกล่องแล้วไม่รู้ว่าเจ้าของสินค้าคือใครยังไงกรุณาใส่ที่อยู่ข้างล่างมาครับเขียนมาเลยครับในกล่องนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแปะลิงก์อย่างนี้ฮะให้เพื่อนๆเห็นว่าเจ้าของสินค้าชิ้นนี้เป็นใครแล้วแกะกล่องสินค้ามา ชมหรือด่าก็คอยลุ้นแล้วกันครับส่วนใครนะครับที่สงสัยนะครับแล้วอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถถามได้ที่นี่ครับ ที่เบอร์ติดต่อได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูคอนเทนต์นี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามมาทางช่องสตูดิโอเพียงยังไงฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่องนะครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งให้ไปกดที่รูปกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับรวมถึงครับใครที่ดูคลิปที่ผมแกะกล่องสินค้าแล้วชื่นชอบก็สามารถกดไลค์ได้ครับและกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ <laughs>